ว่าด้วยความพอใจและความหน่ายในธรรมอันเป็นปัจจัยแห่งสังโยชน์ ภิกษุทั้งหลายธรรมสองอย่างนี้สองอย่างเป็นไฉนคือ ความพิจารณาเห็นโดยความพอใจ ในธรรมอันเป็นปัจจัยแห่งสังโยชน์หนึ่ง ความพิจารณาเห็นด้วยอำนาจความหน่ายในธรรมทั้งหลายอันเป็นปัจจัยแห่งสังโยชน์หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้พิจารณาเห็นโดยความพอใจ ในธรรมทั้งหลายอันเป็นปัจจัยแห่งสังโยชน์อยู่ ย่อมละราคะไม่ได้ ย่อมละโทสะไม่ได้ ย่อมละโมหะไม่ได้ เรากล่าวว่า บุคคลยังละราคะไม่ได้ยังละโทสะไม่ได้ ยังละโมหะไม่ได้แล้วย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปายาสะ ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้พิจารณาเห็นด้วยอำนาจความหน่ายในธรรมทั้งหลายอันเป็นปัจจัยแห่งสังโยชน์อยู่ ย่อมละราคะได้ย่อมละโทสะได้ ย่อมละโมหะได้ เรากล่าวว่าบุคคลละราคะละโทสะละโมหะได้แล้วละถึงย่อมพ้นจากทุกข์ได้ภิกษุทั้งหลายทำสองอย่างนี้แล